ครับสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงบ่ายๆนะฮะตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามแล้วเอ้ยบ่ายสองโมงประมาณบ่ายสองโมงนะฮะกับโปรแกรมการเคลือบแก้วนะครับที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันเสาร์นะฮะซึ่งวันเสาร์เนี่ยเราก็ เคลือบเบอร์แรกไปนะครับสำหรับ N1 กับรถ Toyota Yaris สีขาวมุกนะฮะหลังคาดำนะครับหลังคาดำที่เป็นหลังคาสีดำเฉดเดียวกับ Legender นะ แล้วก็สีมุกเนี่ยจะบอกว่ามุกของเขาเนี่ย เวลาออกแดดเนี่ยเหมือนขาวซาตินเลย คุณทุกคนเห็นเมื่อเช้านะครับแต่ตอนนี้เราพามาอยู่ในห้องที่มีแสงค่อนข้างน้อยนะครับก็จะได้เห็นถึงความเงาจริงๆของเขาข้อดีของสีขาวเลยนะฮะสำหรับ รถสีขาวเนี่ยเวลาอยู่ในที่จอดรถที่มีความมืดเนี่ยรถเขาจะเด่นอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับยิ่งลงรถไหนที่สามารถจัดแสงได้สวยๆนะรถคันนี้จะมีเสน่ห์มากๆนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรนะฮะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กและคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าลูกค้าไม่ได้อยู่ย่านนี้นะฮะลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะต้องโหขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆนะฮะที่คันนี้นะครับเดินทางมาไกลอย่างนี้แล้วก็ทำตัวท็อปด้วยแต่ก็ยังคงดูแลอย่างต่อเนื่องครับถ้าลูกค้ามีเวลากลับเข้ามาให้เราดูแลบ้างนะครับก็ขอขอบพระคุณจริงๆครับที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ใช้เวลาทำจริงๆประมาณ2 วันถ้าไม่รวมวันอาทิตย์นะครับเพราะวันอาทิตย์เราหยุดเนาะแต่ว่า ข้อดีของการที่น้ำยาเบอร์แรกเซ็ตตัวได้ดีอย่างนี้นะครับจะบอกว่าสีมีความตึงมากๆแล้วลงเบอร์ที่2ไปเนี่ยโหมีความเงาฉ่ำลื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวก็ข้อดีของน้ำยามันนะฮะไม่ว่าจะลงเซ็ตช่วงไหนมันก็มีผลดีตามมาเช่นกันยิ่งหลังจากวันนี้2วันนะครับ น้ำยาเคลือบแก้วตัวนี้นะฮะก็จะเซ็ตตัวเข้ากับสีรถได้อีกระดับหนึ่งอีกหนึ่งฮะทำให้การดูแลเนี่ยต่อเนื่องชัดเจนและดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถด้วยนะครับที่ เดินทางมาไกลนะครับแล้วก็ มาเคลือบแก้วนะครับ ตัวท็อปของเราด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจากใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอส่งงานความสวยงามของรถ Toyota Yaris นะฮะ กันแต่เพียงเท่านี้สำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่มีความสวยงามนะฮะโดดเด่นขึ้นมาเลยจากเห็นได้ชัดนะเพราะว่าสีของเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมองในร่มก็อีกสีหนึ่งมองกลางแดดก็อีกแบบหนึ่ง แต่มองในร่มนี่มีความเงาหรูหราซาตินมากไปข้างนอกดูเหมือน สีแสงจัดๆเนี่ยดูเหมือนสีขาวด้านเลยเนาะแต่มีความเป็นมุกออกมาอย่างที่ชัดเจนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่มีความแตกต่างนะฮะหลังจากเคลือบกับไม่เคลือบแตกต่างกันยังไงลูกค้าน่าจะเป็นคนตัดสินได้นะครับขอบคุณอีกครั้งวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ